เฮ้ย โอ้เรียบร้อย เม็ดเดียวท่านผู้ชมอุ้ยแมงป่องมาไงอะดูดิท่านผู้ชมโอ้ยพันธมิตรพันธมิตร ดูดิ มันตีแรงไหมโอ้ย holy shit bro holy shit holy shit หาย เฮ้ย potion อะไรมาเนี่ยเหมือนเป็นระเบิดไฟหรอท่านผู้ชม อุ้ยไอเชี่ย ระเบิดไฟ และเป็นเนื้อสุกให้เลยหรอเราลองแบบเอาเนื้อกระต่ายมาไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะเนื้อกระต่าย ลง อ๋อต้องโดนฆ่าด้วยระเบิดไฟเท่านั้นท่านผู้ชมดูดิเชี่ยอยู่อย่างนาน มาดิเผาได้ปะ ลองตัดก็ได้ท่านผู้ชมตัดก็ได้ปาระเบิดไฟฟรีท่านผู้ชม อุ้ยรีบขุดก่อนเลยตอนนี้ท่านผู้ชมไอเชี่ยดาบเลเซอร์ดาบแห่งพ่อมด Southeast Asia เฮ้ยมือตกเฮ้ยแตกแล้ว อ๋อสุดยอดเฮ้ยโอ้ย1 2 3 4 5 5 เม็ดท่านผู้ชมไปลองดาบกระต่ายท่านผู้ชมมาดาบไฟเวทกระต่ายท่านผู้ชม